คนเราทั้งหลายที่เกิดมานั่งอยู่ตรงนี้บางคนอาจจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติก่อนชาติหน้ามีบุญนี้จะให้ผลบาปนี้จะให้ผลบางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่อถ้าคนที่ยังไม่เชื่อนี้อันตรายหน่อย พระพุทธเจ้าตีราคาไว้เลยคนไหนที่ไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีชาตินี้ชาติหน้าชาติก่อนมีขั้นตีราคาไว้ว่านัตติปาปังอาการิยังไม่ทำบาปทำชั่วไม่มีแน่นอนวิสัทธะประโรโกผู้ใดปล่อยปะละเลยต่อโลกหน้าเชื่อว่ามันไม่มีเสียแล้ว วิสทะสมาจาระเขาจะปล่อยการกระทำตามใจของเขาปล่อยมารายาตเขาจะทําอะไรเขาจะรับแต่ชอบแต่ไม่รับผิดการกระทําตนเองให้คนอื่นเดือดร้อนวุ่นวายไม่สนใจที่จะรับผิดจะรับเอาตั้งแต่ความชอบใจพอใจของตอนเองคนชนิดนี้มีมากเท่าไหร่โลกก็เป็นนรกขึ้นมากเท่านั้น ทีนี้เมื่อเขาไม่เชื่อว่าโลกหน้ามีวิสัทธะประโรโกป,ปล่อยประระละเลยโลกหน้าเสียแล้ววิสัทธะสมาจาโรว,วิตินะสมาจารโรเขาจะปล่อยมารยาทเขาจะก้าวล่วงความรับผิดชอบนัตถิปาปังอักกิยัง เขาจะไม่ทําบาปไม่ทําชั่วไม่มีถ้าเขาไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีไม่เชื่อว่าชาติก่อนชาติน่ามีกายยศเพศทังปรมมรณาทุกขติงโรกลังอุปชติเมื่อแต่กายทําลายขันตายแล้วแน่นอนเขาจะไปสู่ทุกขติตรงนี้สําคัญเอามากๆพี่น้องทั้งหลาย ความจริงอันหนึ่งใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามว่ามันมีหรือไม่มีก็ตามชีวิตหลังจากตายแล้วแต่สิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบและ,ะเผชิญหน้าอยู่คือชีวิตเป็นๆในขณะนี้เดี๋ยวนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อมันด้วยมันสมองและมือสองข้างวันนี้มีแน่นอน แต่เมื่อวานนี้ก็มีใครจะปฏิเสธว่าเมื่อวานไม่มีแต่ไม่สามารถเอาเมื่อวานมาวางไว้เฉพาะหน้าวันนี้ได้พรุ่งนี้ก็มีแม้ว่าเรายังไม่เห็นวันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าคือพรุ่งนี้ของเมื่อวานมีฝรั่งมาถามาตมาว่า ถ้าสอนให้ผมรู้จักโรคหน้าซะก่อนชาติก่อนซะก่อนผมจะยอมนับถือศาสนาพุทธอาตมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องถือศาสนาพุทธก็ได้แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั่นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ฉันขอถามก่อนได้ไหมเมื่อวานนี้มีไหมถามฝรั่งว่า yesterday have or no have เมื่อวานนี้มีหรือไม่มีฝรั่งบอกว่าแหบมีมีมีมอารมาก็ถามต่อไปวันไหนล่ะเมื่อวานมันผ่านมาแล้วขสสเขาบอกพาสโซเรติกมันผ่านมาแล้วทีนี้อารมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหมทุมโล่แหบพอ,อนโนแหบฝรั่งบอกชั่ว accelerate ทุมโล่เหบแน่นอนพรุ่งนี้มี อาตมาก็ถามต่อวันไหนละพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมมันยังไม่ถึงเมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่อ,อ่างไรว่ามันมีทุเดวันเนี้วันเนี้ยคือพรุ่งนี้ของเมื่อวานเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลถึงชาติก่อนไม่ต้องคิดไกลถึงชาติหน้าเอาแค่เมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่สามารถจะเห็นได้ แต่ก็มั่นใจว่ามันมีเชื่อว่าชาติก่อนมีชาติหน้ามีบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีปลอดภัย